สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนะครับนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้อีกเช่นเคยนะครับผม พาทีมงานนะครับมา เยี่ยมชมธรรมชาตินะครับมาต่อนกกันนะครับวันนี้นะครับ ก็ มากัน ทีมใหญ่อยู่ครับวันนี้นะครับ ทีมงานหลักๆเลยล่ะนะครับวันนี้ นะครับดูเขาเตรียมพร้อมกันหมดแล้วครับวันนี้ อาจารย์แล้วว่าจะมาแก้มือซะหน่อยครับวันนั้นมันไม่เหยียบครับ วันนี้ก็ รู้ ต้นนอนเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้อยู่ข้างอยู่นั่งเล่นตรงนี้ก่อนนะครับยังไม่พางพระเนี่ยจะไปพางพระเนี่ยช่วงประมาณ4 โมงเย็นนะครับ ค่อยจะขึ้นตอน5 โมง นะครับใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวทักทายนะครับทีมงานอาจารย์แล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่เดิมวันนี้
ครับที่เดิม
ครับจำได้ไหมครับป่ายางของนิสิตเนาะตรงนี้เนาะ
ครับ
ไอ้ที่ว่าป่ายางของนิสิตนี่แหละ เขาจัดก่อนเพื่อนอยู่นะ <laughs> เอาวันนี้เห็นได้ยินว่ามาจากพี่น้องเรามาจากไหนนะจาก
จัดไปเลย ทั้งส้นทั้ง
ทางไหน
พุ่นละครับทั้งที่ตะวันตกพุ่นละ
ทางเหนือเหรอ โอ้ครับมา
ทั้งแดนหนองบัวพุ่นละ
เอาตัวไหนเรามาวันนี้กดดันเราไหม
โอ้กดดันอยู่ดิ พญาสร้างพุ่นได้ว่าพุ่น
<laughs> โอ้
แต่ มาได้ยังคงควรเท่าเลยเนาะอีทั้งรถคันโก้ๆกันเนาะ
โอ้ ครับ ของผมนี่ลืมดูว่าได้เดินมาดูที่รถนะครับว่า
สังเกต
เอานกมาด้วยหรือเปล่าแล้วก็วันนี้
มื้อนี้สังเกตว่ามื้อนี้แบบสบายใจเด้
<laughs>
ซุมือว่าสิจ้างคนเด้มื้อนี้จกถุง แล้วสบายใจ
เดี๋ยวครับ
สบายใจเด้มื้อนี้
แต่อีกคนนึงก็นั่งสบายใจเหมือนกัน
กินกาแฟสบายใจ
ไม่ธรรมดานะครับเมื่อกี้อัดกันอยู่กับนกกระจานยัน
ครับ
แต่ว่าพวกนี้ชอบโดนอะไรนะจะแหลมคืออย่างนี้
เมื่อนั้นประกันเล็กน้อยก็หาวเสียถึงแล้ว
โดนเยอะ คืออย่างนี้ใช่ไหม
ยังสิละ
คืออย่างนี้แหละครับ
ครับ มันเก่าคือกันนี่สิละขาวๆนี่แหละ
โอ้ยกินกาแฟอร่อยว่ะเนาะทีนี้ ไปสอบถามหน่อยสิเอาเริ่มเกาหัวแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ โอ้อาจารย์สวัสดีครับ
ครับครับ
ไม่มีงานแล้วช่วงนี้
บ่ครับ
พักเนาะ
ครับ
ไม่ นึกว่ามีงานนะครับตอนแรกโทรหากันอยู่ว่า ผมเหมือนจะมีงานแต่สุดท้าย ยังไม่
นี่ครับ
เขายังไม่ไอ้นั่นเนาะยังไม่จ้าง
ครับ
นะครับผมก็มาเล่นแถวนี้วันนี้เอาตัวไหนมานี่แง้มหน่อยทำไมมันขันดีเหลือเกินวันนี้
ลูกสร้างครับ
โอ้เจอเจ้าช้างนะต้องต่อหลักนะครับ ดูดิเขาทำอะไรเทนเลยห้ามเทนนะครับห้ามเทนนะ ห้ามเทนกันนะครับ
ไม่จมมวนกันบ่
เทศได้ครับ
ห้ามเทนนะ
อันนี้น้องไหมน้องไหม
เอ้ยน้องใหม่อีกแล้วนิสิตเนี่ย
ผม
ตอนนี้ใครเป็นต่ออยู่เนี่ยอาจารย์แหลมตัวนี้
ตอนนี้ก็
ฮะ
นี่ละ สองคนนี่แหละ
สองคนนี้เนาะ
ครับสองคน
มวยต่อเราเป็นมวยอะไร
ผมมวยร่อง ร่องมูเลยล่ะ
ลองเลยใช่ไหม
ครับลองเลย
<laughs> เอาเดี๋ยวไปถามไอ้นี่ก่อนเนาะอาจารย์เดี๋ยวเจอกันวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับใครจะได้ จับหางหรือว่าใครจะได้กุมหัวลองดูนะครับโอ้เอานี่ติดครับผมสวัสดีครับเอาทำไมไปติดไม้อย่างนั้นเนี่ย
เสียงคมชัดดี
โอ้เสียงคมชัด
โอ้
ยเอ้ยพรุ่งนี้บ้างนี่พรุ่งนี้
อื่นโอ้ติดเวียนครับ
ติดเวียนอีกแล้วครับเหมือนหมอลำเนาะอาจารย์ยันอาจารย์แหลม
มาจากมาบึงอากาศ
อากาศครับวันนี้พี่น้องครับเสียวๆอยู่นะครับนี่ นั่งถัดอุ้ยเนี่ย
อันนั้น
นกป่า ครับวันนี้ก็นี่แหละครับ4 คน 4 ต่อครับคนละต่อครับวันนี้
นกเป็นร่องเดียวว่าคนเป็นต่ออยู่ครับ
ฮะ
นกเป็นร่องเดียวว่าคนเป็นต่อไหม
เลย
โอ้ยเพิ่นเห็นไปหมดแล้วเนาะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
โอ้ย เอากาวดักไปแล้วไม่ได้ย่างเอาเนี่ยไปข้างเอา
อาจารย์ยันเปิดกระเป๋ามึงดู
เช็คกระเป๋าหน่อยนะครับ เอาโอเคครับยังไงพวกเราขออนุญาตนะครับไปพรางพระเนียดก่อนแล้วกันเพราะว่าแถวนี้ไม่มีใบไม้พรางครับพี่น้องครับ หรืออาจารย์แหลมจะเอาใบต้นยางก็ได้นะครับ ฮะ ไปก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันเนาะนิสิตครับครับครับ ครับก็ได้เวลานะครับเอา นกลงนะครับเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ผมก็เพิ่งไปเอานกลงนะครับ โอ้โหวันนี้นะครับทีมงานก็รู้สึกว่า เหนื่อยกันนะครับสุดๆเลยวันนี้นะครับนิสิตก็หน้านี่เหลืองเลย ไม่รู้กินข้าวก็ไม่รู้ว่ากินอร่อยหรือเปล่าวันนี้นะครับผม นะ รีบเกินนะครับแต่วันนี้มีคนที่ <coughs> สบายใจที่สุดครับพี่น้องครับยิ่งกว่านกต่อได้นะครับผมนะเดี๋ยว สอบถามนิสิตก่อนวันนี้เห็นว่า เกิดการพลาดอะไรกันอย่างหนักหน่วงวันนี้นะครับ อ้าวนิสิตเป็นไง
ตบพลาดอีกแล้วครับ
ตัวพลาดอีกแล้ว
แม่น
โอ้โหเห็นบ่นนะครับโทรมาบ่นกับผมอยู่ว่าอาจารย์ตัวพลาดลักษณะมันเป็นยังไงนิสิต ที่มันพลาด
มันเขาเลิกครับ
ฮะ
มันเขาใน มันเขามาหมองลักค้อนนะครับ
ครับ
มันเหยียบแล้ววันนี้มันถอยออกถอยออกแล้วก็พะเนียดกระลันมันก็จังหวะมันดีดออกพอดีครับ
โอ้คือนกอ่ะเข้าไปแบบ เกือบชิดนกเลย
แม่นครับชิดนกตัวเลยครับ
ไปโดนกับไอ้ที่มันค้ำนั้นพอดีใช่ไหมครับค้ำยันตรงนั้นน่ะ
แม่นครับ แม่นครับไม่ได้เหยียบ
ตรงคอน มันไม่ลั่นตอนนั้นแล้วทีนี้มันถอยออกมา
แม่นครับได้เหยียบลง ครับ
แล้วมันจังหวะมันกระโดด
แม่นจังหวะนกกระโดดออกพอดี
โอ้ถ้ามันเล่นสักหน่อยเนาะถ้ามันเดินไปเดินมาอยู่ตรงนั้นน่าจะเป็นแต้ม
สงสัย แม่นครับแล้วมันมีนกเขาจอมตุ้มอีกตัวนึงไหมครับมันเขาน้ำกัน3ตัว ตัวนึงอยู่ล่างอยู่ข้างล่างตัวนึงอยู่จอม
ครับ ครับ ครับ
อีกตัวนึงอยู่ค้อนพะเนียดครับ
โอ้ย
โอ้จนผมใจว่าผมว่ามันนกผมลบนกผมแล้ว
เงียบไปใช่ไหม
ถือลุ่มแม่นครับเงียบ
เห็นนิสิตโทรบอกผมอาจารย์ไม่ใช่เจ้าทีวีผมหลบนกเลยเพราะว่าไม่เจอเคยเจอแบบโดนลุมแบบนี้
ถือลุ่มไหมครับนี่โอ้
ครับ เอาโอเค ครับไม่เป็นไรวันนี้เป็นไงผีภูวันนี้เนาะ เขาแหละวันนี้
เอาตัวผมพร้อมแล้วมื้อนี้เนาะกดดันผมบักคักเลยตายตายว่ะ
<laughs> คนหนึ่งเดินวิ่งอยู่ใช่ไหม
ทั้งเรียนทั้งโอ้ย
ครับ
ส่งรูปยังบ่ไม่ผมเบิ่ง
เออ
ตายตายตายปลดล็อกไว้เถอะเนาะแต่ดอก
ขาวไหมขาส่งไว้ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่ภูเลยนะครับว่ายังไงหนุ่นนะโอ้ยเขายิ้มแฉ่งนะครับตอนนี้สบายใจนะครับโอ้ย
โอ้
โอ้โหเอ้าเดี๋ยวผ่านอาจารย์ยันไม่ได้ครับต้องนั่นก่อนเดี๋ยวค่อยไปคนสุดท้ายนะคนสุดท้ายดูครับเขายิ้มกันเลยนะครับเอาเป็นไงอาจารย์ยันวันนี้
โอ้ยบ่มีหยังครับ
เปียกหมดเลย
ครับ
อากาศก็ไม่ค่อยดีครับวันนี้นะครับครึ้มดูครับฟ้าฝนนี่ ครึ้มแล้วครับตอนนี้นะครึ้มมาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆมาแล้วครับพี่น้องครับนก โอ้โหอาจารย์ยันเป็นไงดู
เข้าแล้วครับ
เขาละวันนี้
<laughs> เขาก็เสียบนั่นกันครับ
นะคือสบายที่สุดคือตอนนี้อาจารย์แหลมปลดล็อกแล้วนะครับคู่แข่งศึกสามภู
ครับ ครับ ครับ
นี่สิทธิ์ศึกสามภูครับ วันนี้นิสิตเนี่ยโอ้ผมก็ ผมนี่ ยิ่งตกต่ำครับตอนนี้ไม่ได้เอาออกเลยวันนี้นะครับเอาเจ้าสมหมายมาเป็นไงอาจารย์วันนี้นก เต็มที่ไหมวันนี้เจ้าช้าง
บ่ครับอาจารย์
เจ้าช้างเห็นว่าจะได้พักแล้วช่วงนี้
ครับได้พักละ
ช้างศึกจะได้พักใช่ไหม
<laughs> ปลดแล้วช้างศึกได้ปลดแล้ว
ปวดระหว่างนิสิต
ปลดระวางแล้วช้างศึก
ปวดแอกแล้วครับผม ขายทอดตลาดแล้วนะครับ
ไป ปล่อยแล้วช้างศึกปล่อยแล้ว
ครับมันก็น่าจะอายุเยอะแล้วเนาะครับ
จังหวะครับอาจารย์
เนาะเพราะว่าเป็นนกที่อาจารย์ยันนั้นไปขอแบ่งมาใช่ไหม
ครับ
ครับมันไม่รู้ว่ากี่ปีอะครับพี่น้องครับ นะนี่แหละ
ทราบว่า ถามว่าทราบว่ามันนกอ่าง นกอ่าง นกอ่างอันอารมณ์นี่
อะไรอีก
จักมันสิได้มาบ่ได้มาบ่สั่ง
ครับเพราะว่ามาอยู่กับอาจารย์ยันก็ประมาณกี่ปีอาจารย์
ปีที่สองครับอาจารย์
แสดงว่าไปอยู่กับเขาไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วเนาะครับไม่ทราบเหมือนกันครับนก
ครับ
ที่สิหรอเขาตันหา
ครับผมครับผมโอ้ดูครับดูผีภูวันนี้โอ้ยไปดูดบุหรี่วะ
เขาละ
<laughs> ดูดบุหรี่ใส่นิสิตนะครับ <laughs> นิสิตโยนหินใส่ครับ <laughs> วันนี้หลอกล่อนิสิตเหนื่อยหลายใบนะครับส่งรูปเก่าภาพเก่ามานะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปถามพี่ภูหน่อยวันนี้นะครับนิสิตวันนี้เดี๋ยวดูนิสิตครับหน้าเหลืองนะครับหน้าเหลืองดันจนเกินไปนะครับวันนี้
บ่หวานขึ้นเนาะ
ไงจะแหลมเป็นไง วันนี้
ปลดล็อกแล้วครับ
เป็นไงปลดล็อกแล้วใช่ไหม
ปลดล็อกแล้วสบายใจแล้ว
โอ้ยนิสิตดูนิสิตดูเขาดูดิเขาจะทำแส แต่ว่าได้นกอะไรนะจะแหลม
นกเด็กก็ซื้อครับนกเด็ก
ได้ลูกนก
ครับ
โอ้แต่ว่ามันก็ถือว่าปลดล็อกครับพี่น้องครับ
ปลดล็อกครับ
ไหนล่ะไปดูตัวไหนนะครับ
แต่ว่า ผมมาอยู่แม่มันตัวพ่อมันคือพวกเขาอาจารย์
ยังไงอาจารย์อันนี้ไงนะ ใส่หัวเด็กๆมาดูครับ เจ้า ก้าวลองนะครับผมตั้งชื่อให้นะครับเป็น
ครับ
เอาตัวนี้ใช่ไหมลง
ครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้ลงแข่ง
ครับครับ
เป็นไงนิสิตเอาตัวนี้ลงแข่ง
แล้วมัน ได้กี่สม มันได้กี่สมกับบักเทพ กับบักกันกับบักกัน
เฮ้ยเจ้าทีวี
ทีวี
โอ้โหตอนนี้ผมไก่อ่อนสุดแล้วครับตอนนี้โอ้เป็นนกเด็กนะครับ
ครับนกเด็กครับ
ลายคอยังไม่ขึ้นเลยครับพี่น้องครับนี่
นกเด็ก
โอ้ ครับผมนกเด็กนกเด็กครับ นี่ แสดงว่านกตีนภูอาจารย์แหลมทีนี้ผมเดินมาตามทางผมก็นั่งนึกอยู่ว่าวันนี้ว่าแสดงว่าที่ช่วงอาจารย์แหลมต่อได้นก
ครับครับ
ตัวเมียเยอะๆเมื่อกี้นี่แสดงว่านกมันกำลังเข้าคู่ครับพี่น้องครับ
แม่น แม่นแม่นครับนี่ละ
เข้าคู่แล้วมันคึกทีเนี้ย
แม่นแม่น
ครับมันเหยียบนกอาจารย์แหลมเมื่อกี้ที่ตอนเจ้าเหงียงอยู่กับอาจารย์แหลมตอนนั้นอู้ได้เยอะมาก
แม่นแม่น แม่น
นิสิตยังได้เลยวันนั้นนะครับนิสิตได้ตัวหนึ่งนะครับ
แม่นครับ นี่แหละนี่แหละช่วงนี้แหละ
ครับทีนี้มันเริ่มแตกแล้วครับทีนี้เป็นตัวแล้วนะครับตอนทีนี้ก็ต่อยากอีกเลี้ยงลูกอีกครับพี่น้องครับทีนี้
แม่นครับ ครับแม่นเลี้ยงลูกแล้ว
ครับนกมันเหมือนเข้าไม่สุดนะ
แม่นแม่น
เข้าของผมนี่ผมลุ้นพเนียดเปี้ยเปี้ยทีไรก็ไม่เปี้ยสักทีสุดท้ายบินออกครับพี่น้องครับไปอยู่ยอด
โอ้ คือตัวนั้นเด้ตัวที่
ของอาจารย์แหลมเมื่อเช้าก็ใช่ไหมเมื่อเช้านี่
แม่นครับ
ถ้าเหยียบนี่เมื่อเช้าเป็นไงหนึ่งแต้มแล้วใช่ไหมนี่
หนึ่งแต้มก็จะถ้ามันได้ก็ได้สองคนแล้ว
ครับ
2 แต้ม
ผมก็เหมือนกันครับพี่น้องครับ2ไม้ผมที่นกเข้านะครับ เสียดายมากๆครับ
อาจารย์ยันดูว่า ห้ยอย่าไปอย่าไปพูดแล้ว เฮ็ด บ่เหยียบผมจนได้ใหญ่ออกมา
ครับ ครับผมครับผมโอ้โหไปแล้วครับพี่น้องครับ เจ้าก้าวลองนะครับไปแล้วเรียบร้อยตอนนี้1แต้มผมยังอ่อน
ครับ
ประสบการณ์นะครับก็ต้องสู้ต่อไปแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้วัดกันนะครับ
ครับ
กีฬายังไม่ได้จัดนะครับการกีฬายังไม่จัดนะครับผมตอนนี้หน้าฝนอยู่ครับใครได้เท่าไหร่ไม่เกี่ยวครับมันจะเกี่ยวตอนที่วันนั้นแหละที่จัดแข่งแล้วครับผม
ครับครับ ถ้าฟอร์มแบบนี้ ถ้าฟอร์มแบบนี้ทีวีกับทีวีเลยเดี๋ยวไล่เข้าเดี๋ยวหาตัวดิ
โอ้โห โอ้โหนี่สิเป็นไง
อีหลี
ฮะเป็นไง
ครับพูดแล้ว
นี่สิทธิ์เขาหัวแล้วครับทีนี้วันนี้
อย่าพลาดไปตำบักตาเลี้ยงเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ตาเหลืองแล้วครับจนตาเหลือง
โอ้พลาดโอ้พลาด
ไอเดีย
โอ้ยโอ้ย
จบเลยนะครับผมวันนี้ก็ถือว่า สุดยอดที่สุดครับในการต่อนกวันนี้ทั้งเหนื่อยนะครับ
เราก็ภูมิใจอยู่
ฮะ
ภูมิใจอยู่ ภูมิใจยัง คือภูมิใจในตัวคนนะเพราะว่าย่านคนไปหานางบ่น้ำไหลนกเดี๋ยวมันจะไม่ได้แต้มนะ
โอ้อาจารย์แหลมทำเป็นไอ้นั่นเป็นกลอุบาย
แม่นะครับ แม่นกลอุบาย
ครับไม่ใช่ว่า เอาแบบว่านั่งนอนเฉยๆ
ครับ
ก็เลยส่งรูปเก่ากดดัน
กดดันไฟต้องคำ
ให้ฝั่งนั้นเดิน
นะครับ
นะครับแต่ตอนนี้ดูสีหน้านี่สินะครับตอนนี้ <laughs> เหลืองมาเลยหน้าเหลืองมาเลย เบาหวานกำลังขึ้นครับพี่น้องครับ
จับจุดได้ตอนต้องหาอาจารย์เอ้ยโมเมน
โอ้สังเกตควันได้ไหม
แม่นครับความละเอียดมันน้อยอาจารย์เอ้ยน้อยเลย
โอ้ป่านนั้นก็ไป5 ไม้แล้วนะครับ อาจารย์เหลียวไป5 ไม้แล้วครับ โอ้ เอา โอเคครับก็ไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้
ดีนะ
ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับทีมงานวันนี้นะครับผมคนที่ดีใจที่สุดนะครับไม่ใช่ใครอื่นไกลครับผมผีภูนั่นเองครับนี่ทั้งปลดล็อกนะครับแล้วก็กีฬาก็คงไม่จัดง่ายอีก5 ปีนะครับจะจัดนะครับ อีก 5 ปี
นี่ละ นี่ละมันต้องมีทีมเขามันต้องมีการปั่นป่วนมันต้องมีคนปั่นป่วนในทีมด้วยจึงวน
ครับอีก 5 ปีตอนนี้ยังไม่ทำลู่วิ่งยังไม่ทำสแตนเชียร์อะไรเลยนะครับผมยังไม่มีงบครับตอนนี้นะครับงบกีฬาสามภูไม่มีงบเลยครับตอนนี้ งบหลวงไม่มีครับตอนนี้นะครับมีแต่งับอย่างเดียวครับตอนนี้ไปก่อนครับผมอาจารย์แหลมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยสวัสดีแบบสภานายกนะครับผมโอเคครับอาจารย์ยันนะครับเดินทางปลอดภัยนะวันนี้
สวัสดีครับ
ไม่ต้องเก่าลงนี่นอนอยู่นี่แหละวันนี้ครับผมนิสิตครับนิสิตวันนี้หน้าเหลืองเลยนะนิสิตวันนี้นะ
ต้มครับต้ม ต้องมีการแก้เพชรขึ้น